นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมาน ตีณโอกาสบัดนี้จะได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาถึงคุณงามความดีกับผู้วายชนคนที่เสียชีวิตไปแล้ว โดยตั้งอัฐิ สวดกระดูกราตรีนี้เป็นราตรีที่แปดสิบแปดตรงกับอาทิตย์ที่ สาม มีนาคมพระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีโยมที่ไม่ประสงค์ออกนามร่วม บุญ มาโดยเฉพาะโยมเจนจิรารักเนอร์และผู้ไม่ประสงค์ออกนาม ได้ร่วมกันพร้อมกับพระลูกพระหลานเหลน โหลนทั้งหลาย ในตระกูลของ พ่ออำนวยแม่เสริฐศิวิศร ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะอุทิศกัลปนาผลบุญกุศลไปให้กับผู้ที่วายชนคนที่มีพระคุณได้รุ่งรับดับขันไป มีคุณค่าที่เราจะควรประพฤติและปฏิบัติ ระลึกนึกถึงท่านอยู่ด้วยสี่ประการ ประการแรก ถ้าเราเคารพนบนอบเทิดทูนบูชาผู้ใดต้องประกอบด้วยหนึ่งแสดงออกถึงการสักการะบูชา อันหมายความถึง จะประกอบด้วยดอกไม้ธูปเทียนของหอมก็ตามเรียกว่าสักการะบูชา สอง ปักขหบูชาแปลว่ายกย่องชื่นชม สรรเสริญให้เกียรติท่าน ประการที่สามสัมมาณบูชา แปลว่านับถือ เคารพเกื้อกูล นับเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เคารพนับ นับถือท่าน เรียกว่าสัมมาณปูชาและประการที่สี่เรียกว่าทักษิณาปูชา คำว่าทักษิณาบูชานั้นแปลว่าเวียนขวา เพื่อระลึกนึกถึงคุณอันมีสมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดทั้งอรหันตสาวกตลอดทั้งพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรตลอดทั้งพ่อทั้งแม่ตลอดทั้งครูบาอาจารย์เพื่อนสนิทมิตรสหายตามลำดับอย่างนี้ การกระทำทั้งสี่อย่างนี้ด้วย การสักการะบูชาอย่างหนึ่งอย่างใด หากมองในแง่ของปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังกรมุตตมังทั้งสี่ประการนี้จึงจะจัดว่าเป็นมงคล อย่างยิ่ง การได้บูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลแก่ตนเป็นมงคลแก่ตัวเพราะมันจะทำให้เรา ได้มีภาวะสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรา โดยประมาณการมีถึง สามสี่ ประการด้วยกันประการแรก ก็คือหนึ่ง ได้แสดงออกถึงเป็นคนที่มีหลัก สอง เป็นผู้ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เป็น สามเป็นต้นแบบแผนแบบอย่างแบบฉบับ และประการที่สี่คำว่าได้เป็นบ้าน เป็นหลักเฝ้าบ้านเฝ้าเรือน เป็นฐานะผู้รู้ คำว่าได้มีการแสดงออกบอกถึงความกตัญญูกตเวทิตา ในแง่ของการเป็นหลักในที่นี้นั่นหมายความถึงสามารถเป็นที่พึ่งพิง ให้กับคนอื่นได้ในการยืนยัดยืนหยัดหลัก เจ้านายลูกน้องยืนหยัดหลักศีลธรรมผู้นำต้องมีความยุติธรรม เข้าทำนองว่า ถ้าหากว่าผู้พ้องพี่น้องพี่น้ำใจมีก็เพื่อนก็มา น้ำใจโรยราเพื่อนก็หมดน้ำใจลด เพื่อนก็หาย น้ำใจแห้งเพื่อนก็หาย และโดนเพื่อนกลั่นแกล้งเพราะไม่ยุติธรรมดังนั้นถ้าเราอยากเป็นคนยุติธรรมเพื่อนดีเพราะ มีน้ำใจ นั่นประการหนึ่งประการต่อมาเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่เอ็นเอียง ไปตามอคติทั้งสี่ ซึ่งเป็นภาวะของผู้นำที่ทำให้เป็นหลักจัดได้ว่าเป็นผู้ที่ยอดเยี่ยมยึดถือเป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรง อย่างนี้ไปที่ไหนใครก็รักใครก็ชอบ ให้ตรงอย่ารับสินบาทขาดสินบนมันจะทำให้เสียระบบไปทั้งหมดอย่างนี้ ประการที่ต่อมาเป็นแรงแรงหลักแล้วยังไม่พอต้องเป็นแรงคำว่าเป็นแรงในที่นี้เป็นแรงบันดาลใจภาษาใหม่ก็เรียกว่าไอดอล เป็นผู้ที่กล่าวถึงมากที่สุดและเป็นที่เชิดชูบูชาว่าผู้นี้นำพาความสำเร็จแก่เราได้ อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจ และที่สำคัญเราทำตัวให้เป็นกำลังใจกับผู้น้อยหรือผู้ใต้บังคับบัญชาหรือจะช่วยกันด้วยกำลังกายหรือจะช่วยกันได้ด้วยกำลังทรัพย์ บางคนมีทรัพย์ช่วยทรัพย์บางคนมีสมองช่วยสมองบางคนมีแรงกายช่วยแรงกายบางคนมีทั้งสมองมีทั้งแรงมีทั้งบริวารมีทั้งเงินก็ช่วยได้ทุกอย่างแม้ไม่มีอะไรเลย ก็สมเหตุสมผลว่าช่วยด้วยกำลังใจมองในแง่ดีก็มีผลนั่นคือแสดงออกบอกถึงหลักของคนดีต้องมีหลักภาวะของผู้ที่มีหลักความกตัญญูรู้จักปูชาจะปูชนียานัง บุคคลที่ควรบูชานั่นเอง ประการต่อมาที่สามเป็นแบบให้เราก็คือเมื่อเกิดขึ้นแล้วสามารถเป็นแบบให้กับตัวเราเองที่จะต้องฝ่าฟันหรือยึดหลักเป็นแบบอย่างที่ถูกต้องเป็นแบบฉบับตราสัญลักษณ์ที่โปร่งใสอยู่ได้ด้วยหมู่คณะ เป็นแผนที่ดีการวางแผนที่ดีอย่างรอบคอบรับคุณจะทำสิ่งใดก็ตามย่อมมีแผนรองรับเป็นแบบเป็นแผนเป็นฉบับอย่างนี้ก็หมายความถึงว่าเราได้ยึดแนวของผู้ที่เป็นแม่เป็นมารดาบิดาอันนี้ก็มีอยู่ในคุณแม่เสริฐศรีวิสรอยู่นั่นเอง แม้จะอ่านหนังสือไม่ออกแต่น้อมน้อมมาเป็นต้นแบบต้นฉบับแก่เราได้ทั้งนั้นและประการสุดท้ายก็คือเป็นแม่บ้านให้เราได้ดู ทำหน้าที่ของความเป็นแม่ปู่ย่าตายายเป็นแรงบันดาลใจที่จะต้องรับผิดชอบ เหมือนกันทั่วไปและอนุเคราะห์สงเคราะห์เห็นประโยชน์ตนประโยชน์คนอื่นประโยชน์ท่าน เข้าข่ายว่าไม่เห็นแก่ตัวไม่ทำชั่วให้กับใคร บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นรักเล็กๆแต่ว่ารักยิ่งใหญ่เพราะมันออกมาจากข้างในของคุณแม่เสริฐที่มีส่วนในการขับเคลื่อนสังคมที่เต็มไปด้วยความเมตตาอนุเคราะห์เจ็บป่วยไข้เป่าให้หายได้ ทุกข์ใจมาทำให้ยิ้มย่องผ่องใสกลับไปเป็นความสุขและเป็นอัศจรรย์ของท่านแสดงว่าผู้ใหญ่ในคราวครั้งนี้ท่านดูออกบอกถึงจิตใจของท่านที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศีลธรรม คุณงามความดีเรียกว่าบุญเต็มหัวใจจะทำสิ่งใดก็สำเร็จได้โดยง่ายเหมือนทำยากแต่พอถึงท่านเหมือนได้ง่ายทำแล้วสบายใจแล้วได้ดีที่ได้อนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้ ให้ก็สบายใจผู้รับก็ถือว่า ชอบใจ นั่นแสดงว่าได้เคยพักพิงได้เคยอาศัยได้เคยใช้เป็นหลัก เพราะว่าเคยสนับสนุนเคยอุปถัมภ์ค้ำชูแก่เรามาเป็นแรงบันดาลใจ เคยเป็นแบบอย่างในติให้เราได้ประพฤติเป็นเยี่ยงเป็นอย่างได้ได้ทั้งเยี่ยงได้ทั้งอย่าง ดังนั้นความรักที่อบอุ่นความสบายใจความเย็นใจคือเป็นบ้านที่สำคัญดังนั้นคุณแม่เสริฐศรีวิสรที่ ราตรีที่แปดสิบแปดในค่ำคืนนี้จึงเต็มเปี่ยมไปด้วย ควรที่จะเอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่างนับเป็นปูชนียบุคคล อันเป็นอริยชนผู้หนึ่ง ที่อยู่ในศีลธรรมอันดีทุกลมหายใจ สมควรแล้วที่จะน้อมเอามาเป็นเอตัมมังคลมุตตมังบูชาคนที่ควรบูชาแก่เราและให้ท่านทั้งหลายได้มีส่วนร่วมอนุโมทนาคุณงามความดีราตรีนี้เป็นราตรีที่แปดสิบแปดแล้วอิมินากตับปุญเยนะด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคุณงามความดีความซื่อสัตย์กตัญญูกตเวทีทั้งหลายเหล่านี้จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยอุทิศกรปนาผลไปให้แก่ดวงวิญญาณของคุณแม่เสดสถิตณสถานวิมานใด อยู่สวรรค์ชั้นไหนทราบด้วยญาณวิถีใดที่มีทุกข์ก็ให้พ้นทุกข์ที่มีสุขก็ให้สุขยิ่งขึ้นไปเมื่อรับแล้วจงประทานอวยชัยให้พรแก่ผู้ที่เคารพนับถือเห็นคุณเห็นค่าเหล่านั้นประทานเงินประทานทองข้าวของลาภยศสรรเสริญปรากฏเป็นปัจจุบันเหมือนกับดอก พวงมาลัยที่อยู่ต่อหน้านี้ฉันใดขอให้ความสุขนั้นจงสำเร็จแก่ผู้ที่มีความกตัญญูบูชาดังยกสุภาษิตว่าปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังกรมุตตมังสมสมัยได้เวลาขอสมบูรณ์ที่ลงคงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยปการชนี
สาธุ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กุศล
ธัมมาอกุศลธรรมาอัปยากตาธัมมากตเมธัมมากุศลายสเมสมัย กามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนาสสหคตายานะสัมปโยตังรูปารัมมนังวาสัตตารัมมนังวารสารัมมนังวาโพตาปารัมมนังวายังยังวาปนารัมปตาสเมสมเยปัสโสโหติอเวเกโปโหติเยวาปนาตา มิงสมัยเยอัญเยปิอาธิปเตจะสมุปปันนาอโรปิโนธัมมาหิเมธัมมากุศลา ปัญจขันธารูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขาราขันโธวิญญาณ ขันโธตาตกตโมรูปขันโธยังกินจิรูปัง
อติตานัง
กตปัจจุปันนังอาจาตังวาปหิตาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปเนตังวายังดุเรวาสันติเกวาตเตกาจังอภิสัญญหิตวาอภิสังกิเปตวา อายังวุจติโรปาคันโต สังฆโห อสังฆโหสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสัมปโยโกวิปโยโกสัมปโยเตนะเวปโยเต สัมปโยตังอสังฆหิตังชาปัญญติโย กันทปัญญาติอายตนะปัญญาติ
ธาตุปัญ
ญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติโปกรปัญญาติ ตาวตาโปกรานังโปกรปัญญาติสมัยวิโมตโตอสมิยุ วิโมตโตโกปธรรมโมอโกปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโปอนุราคณาภาโป ปุถุชโนโคตรปุปโยปรโตอปโยปรโตปะปะกัมมโนอปะปะกัมมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกปเรติโตอะระหะอะระหะตายปฏิปันโน โปกโรอุปรัมปฏิสัจจิกาตปรมาเตนาทิอามันตายโยสัจจิกาโตปรมาโตตโตโสโปกโลอุปรัมปฏิสัจจิกาตปรมาเตนาตินาเอวังวาตาเป อาจานาหิเนกหังอันจิโปกโลอุปรัมปฏิสัจจิกาตปรมาเตนะเตนะวัตเรวาตาเปโยสัจจิกาโตปรมาโตตโตโสปุกโรอุปรัมปฏิสัจจิกาตปรมาเตนาติเมจา เยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูลาเยวาปนกุศลมูลาสัพเพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนกุศลมูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลา เหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโยสม
นันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนจยปัจจโยอุปเนจยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานปัจจโยมรรคปัจจโยสัมปโยนตปัจจโยวิปโยนตปัจจโยอาติปัจจโยนาติปัจจโยวิงคตปัจจโยอวิงคตปัจจโย อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุจันติ เตสังอุปสมโมสุโข อาจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอธิเสสติ โจโต เปตวิญญาโน นิรัตตังวะคาริงการัง ยะ วะริวะปุราปริปุรินติตาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ เยจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะตมิจโต สาเพปุเรนุสังกปา จะอันโดปันรโสยตามณิโช ติระโสยตา
สัพพิติโย
วิวัจจันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรม วันตันติอายุวันโนสุขัง พาลัง
สิเม
อากาสิเม ยาติมิตาสกาจะมีเปตานังทักขินังทาจาบุเปกตมโนสลัง
ในโรนังวาโสโก วายาวัญญาปริเทว
นา
นาตังเปตานามาตายเอวังเตตันติยาตโยอายัญจะโก
ทัก
ขินาทินาสังฆามิสุปฏิทิตาเทกรัตตังอิตายาสตา
นาโส
อุปกาปฏิโสยติธรรมโมจะยังนิตาสิโตเปตานะปูชา
จกตาอุลา
ลาปรัญญเบโกนมโนปฏินังตุมเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติเจยเสติตนังราพัง
โสทิ
ปะกยังสุขังบาลังสิริอายุจวันโนจะโภกังวุติ
จยสวา
สัตวาสาจะอายุจะเชียวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมัง
คาลัง
ลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมัง
คาลัง
ลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยการทั้งหมดทั้งสิ้นเราอุทิศบุญกุศลของเราให้หมดด้วยกันอเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกัน
และกันเลยอภยาปัจจาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สัพเพ
สัตตาสัตว์เกิดมาแตกต่างสายพันธุ์รักสุขเกียรติทุกข์เหมือนกันทั้งนั้น
จงเห็นใจ
กันอกเขาอกเราอินพรหมยมยักษ์เทพารักษ์เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าโมทนาบุญเรา สุขสันนาเนาจงทั่วกันเถิด
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ